ที่ไหนหรอ สวัสดีพี่มินค่ะ
5605จ้า
โอ้ย เมื่อคืนนี้เป็นวันเกิดคุณเบียร์ แอปอะไรหรอ ฮะจะบอกว่าเราใช้แอปหรอหรือว่าได้ฉันเป็นกระเทยฉันแอป มิ้นมาอย่ามือลั่นนะคะเวลาแม่ค้าด่ากลับอ่ะ ฉันก็จะบอกว่าปากลั่น
ปากลั่นปากลั่น
มิ้นมาไม่ได้ดูหน้าดูหลังนะบางคนเนาะอะไรอย่างเงี้ยอย่ามั่นเด้อฉันจะบอกให้ก่อน เพราะว่าก่อนพิมพ์อ่ะมันไม่ได้มือลั่นนะสมองลั่นเพราะว่าคุณคิดมาแล้ว ก่อนจะพิมพ์ แม่ กลับบ้านจ้า หนูตับแม่ตำข้าวโพด ข้าวโพดนะต่อไป อีหลีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เวลานั้นมาจะบอกว่าอะไรนะ ไม่ได้เจตนาไม่นะไม่นี้ บ่ต้องแอดเขามากค่ะบ่มีเวลาเชิญเขาค่ะ ทำมาหากินค่ะ เอ็นโอ วันนี้จะอยู่สาขาไหน อยู่สาขาแม่เท่านั้นค่ะไม่เคยไปอยู่สาขาไหนเลย แต่ว่าของที่ใหญ่ใหญ่อันนี้ไม่ได้นะ ป้าแก้ว ขอพี่แม่เสือสาวหน่อยแม่เสือสาว ตำมันมือเลยค่ะ ในตาสวย เอ้ย พี่ปิดปาก อ่อนระช่วยขอทิชชู่หน่อย ส่งไม่ขอทิชชู่หน่อยทิชชู่ ตำปูปลาร้าใส่แซลมอนเท่าไหร่คะราคาแจ้งหน้าร้านค่ะ มันไม่เค็มหรอกค่ะแต่ว่าลูกค้ากินรสแบบ กินนี่เนาะ ถ้าลูกค้ากินไม่เผ็ดมันจะเป็นอีกรสหนึ่งนะ แม่เสือสาว เป็นคนสวยค่ะ ไปตลาด หอมหอมเราเอาถึงที่บ้านมาก็ได้นะ เราไปตรงหน้าครูมา สวัสดีพี่สาวจากสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีคุณต้นกล้า มะนาวขาวแท้ เป็นคนสวยค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ สัญจรไหนวันนี้สัญจรไหนรัฐบาล ฮะ ฮะ เหมือนโบจะให้หวยแม่นะมันเนี่ยโบ โบโบ
กินเหรอ
จริง คุณแบทบอกว่าตำอร่อยมากอยากตำน้องแบทอ่ะ น้องแบทว่างปะ น้องแบทมีแฟนแล้ว กำลังไปหานะครับคุณแม่คนเยอะไหมไม่เยอะเลยจ้ะโต๊ะเต็ม ครบยังข้าวโพดกับตำป่า
ค่ะใส่ตามข้าวโพด
ตำไทยโอเค ก็เรายอติดผมให้ ปีนี้ไม่ได้ลงค่ะไม่ได้ลงไม่ได้ลง ปีหน้าเดี๋ยวจะประกาศรับสปอนนะคะ จะลงอยู่ค่ะปีหน้าขอประกาศรับสปอนค่ะ เธอร้ายมาก Ad เราอ่ะ มันยิงทุกตัวเลยจ้า บูมมันไม่ได้ยิงแค่ตัวเดียวนะ
อืมเออถึงว่าเวลา
ในช็อป
search มันขึ้นมาหมดเลย
บูมมันยิงทุกตัวเลยฉะนั้นแล้วเราไปคลิกตรงไหนมันก็มีค่าเท่ากัน
อ่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งอ่ะ เราจำกัดไม่ไปจำกัดงบประมาณ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งเราจำกัดงบประมาณ